สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับ Aisika อีกแล้วนะคะ วันนี้รับปากกับเจ้าของห้องแล้วว่าจะมารีวิวรีวิวคอนโดสวยๆทำเล บางเทา เชิงทะเล ใกล้กับหาดสุรินทร์นะคะ แล้วก็ไม่ไกลจากทางสนามบินสำหรับใครที่ชื่นชอบโซนนี้กำลังมองหาที่พักนะคะ เป็นคอนโดมิเนียมที่มีฟังก์ชันพร้อมทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำมีที่จอดรถนะคะ แล้วก็ห้องเป็น one bedroom หนึ่งห้องนอนพร้อมเฟอร์นิเจอร์ แนะนำห้องนี้เดี๋ยวมาดูกันค่ะ วันนี้พาดูนะคะมาค่ะ เริ่มจากห้องนั่งเล่นนะคะ ก็นี่เลยอ่าทีวี flat screen นะคะ พร้อมด้วย air condition อ่ากั้นเป็นสัดส่วนเห็นไหมคะ ห้องครัวแล้วก็ห้องนอน โซฟาน่ารักนั่งสบายค่ะ แล้วก็วิวข้างนอกอ่าเดี๋ยวขอแหวกม่านนิดนึงนะคะโอ้ดูวิวค่ะ ดีมาก เนื่องจากห้องนี้เป็นห้องมุม ก็จะมีกระจกรายล้อมเลยอ่าเข้ามาในห้องนอนนะคะ ก็ยังมีโต๊ะเก้าอี้สำหรับนั่งเล่นนั่งทานอาหารอะไรในนี้ได้นิดนึงนะคะ แต่ว่าอ๋อห้องนอน space กว้างมาก แล้วก็ดูสิมี air condition ในห้องนอนอีกต่างหากนะคะ โอ้เดี๋ยวก่อนจะดูวิวข้างนอกดูอ่าตู้เสื้อผ้าของเรานะคะ คุณผู้หญิงไม่ต้องกลัวเลยนะคะ space กว้างมาก เตียงก็กว้างดูสิแล้วดูข้างนอกนะคะ วิวภูเขาค่ะ โห ถ้าตื่นมาตอนเช้าๆนะคะ อากาศจะดีแค่ไหน ที่สำคัญนะคะ อยู่ไม่ไกลจากหาดเลย ขับรถไปห้านาที ใกล้ๆนี้มี Tesco Lotus นะคะ แล้วก็มีร้านอาหารร้านสะดวกซื้อมากมาย ร้านอาหารอร่อยๆแถวนี้เยอะนะคะ แถวบางเทาเชิงทะเลเนี่ยค่ะ เหมาะมากเลยสำหรับคนที่ทำงานอยู่บริเวณนี้นะคะ แล้วก็กำลังมองหาที่พัก ตอนนี้เราเปิด option นะคะ จะเช่าระยะสั้นระยะยาว หนึ่งเดือนก็รับค่ะ สองเดือนก็รับ เช่าเป็นปียิ่งดีค่ะ เรายิ่งดีใจนะคะ มาดูห้องครัวกันค่ะ เห็นไหมคะ ห้องครัวขนาดกระทัดรัด มีตู้เย็น มีเตาไฟฟ้า ไมโครเวฟให้ นี่มีเครื่องดูดอากาศดูดควัน ซิงค์ล้างจาน ถอยกลับมานิดนึงนะ เป็นห้องน้ำอ่า เป็นห้องน้ำ มีห้องกั้น shower เรียบร้อย มีเครื่องทำน้ำอุ่น ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาลงไปดูสระว่ายน้ำฟิตเนสนะคะ ที่นี่มีพร้อมเลยนะคะ แล้วก็เออข้างล่างเนี่ยก็ยังมีรปภมีที่จอดรถชั้นใต้ดินก็คือไม่ต้องกลัวว่ารถจะตากแดดนะคะ เหมาะมากคุ้มมาก เดี๋ยวไปดูสระว่ายน้ำกันค่ะ อยู่ในลิฟต์แล้วนะคะ <laughs> กำลังจะพาไปสระว่ายน้ำอ่า มาดูสระว่ายน้ำกันค่ะ อุ้ย อยู่ท่ามกลางธรรมชาติมากๆเลย นี่ค่ะ สวยงาม ดูฟิตเนสสิคะ จะมีความสุขแค่ไหนถ้าเราเล่นฟิตเนสไปกับวิวสวยๆแบบนี้ ค่ะ แล้วก็ถ้าใครที่สนใจนะคะ อยากจะเช่าคอนโดในทำเลนี้นะคะ บางเทาเชิงทะเลใกล้กับหาดสุรินทร์ใกล้หาดบางเทาใกล้แคชบีชคลับนะคะ ระยะสั้นระยะยาวรับหมดเลยค่ะ ตอนนี้เปิดราคารายเดือนอยู่ที่ แปดพัน บาท โทรมานะคะ ศูนย์ หก ห้า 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 ศูนย์ สี่ สอง สาม หก ไอซิกาค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ค่ะ